เหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกที่บ้านใครมีบ้างครับ เตรียมหยิบเหรียญของเพื่อนๆนะครับ เช็คดูเพราะวันนี้ผมจะมาจัด 5 อันดับเหรียญ10 บาทที่ระลึก2สีที่มีราคาแพงที่สุดนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาจัด 5 อันดับเหรียญ10 บาทที่ระลึก2สีวาระสำคัญที่มีราคาแพงที่สุด ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนมีเหรียญแปลกๆอยู่ในมือนะครับ แต่เพื่อนๆอาจยังไม่ทราบว่าเหรียญของเพื่อนๆเป็นเหรียญที่มีราคา เป็นเหรียญที่หายาก และเป็นเหรียญที่มูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่านะครับ ที่สำคัญเป็นเหรียญที่ติดอันดับหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบให้นะครับ ผมจะเริ่มจากอันดับที่ 5 ไปอันดับที่ 1 นะครับ ซึ่งผมเคยจัดอันดับมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่คลิปนี้มีการอัปเดตและมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งอยากให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่ 5 เป็นเหรียญ10 บาทวาระที่ 26 ครบ 70 ปี ราชบัณฑิตยสถานนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 7 และพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งสองพระองค์พระพักตร์ตรงทรงฉลองพระองค์ชุดไทย ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ มีรูปเครื่องหมายราชการของราชบัณฑิตยสถาน มีข้อความว่า 70 ปี ราชบัณฑิตยสถาน ครบ 70 ปีเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ปีพ.ศ. 2547 นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 2 ล้านเหรียญ ราคาประเมินตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ มีราคาประเมินอยู่ที่ 220 บาท ต้องบอกก่อนนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้จริงๆนะครับ ไม่มีรอยขีด ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีราคาที่ถูกลงมามากนะครับ จะเป็นเหรียญราคาหลักสิบเลยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยนะครับ อันดับที่ 4 เป็นเหรียญที่ระลึกครบ 100 ปี ธนาคารไทยแห่งแรก หรือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลายคนจะเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญ10 บาทครุฑตรง เหรียญนี้ถือว่าในวงการนักสะสมนิยมนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 และพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนั้นนะครับ จะมีรูปครุฑตรง ใต้รูปครุฑพาจะมีแถบแพรจารึกข้อความว่าตั้งโดยพระบรมราชานุญาต ใต้แถบแพรนะครับ จะมีข้อความว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด ครบ 100 ปีเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีพ.ศ. 2550 ส่วนจำนวนการผลิตนะครับ ค่อนข้างที่จะมีจำนวนการผลิตที่สูงมากนะครับ มีจำนวนการผลิตถึง 5 ล้านเหรียญนะครับ แต่ราคาประเมินตามคู่มือก็สูงเช่นกัน เนื่องจากเป็นเหรียญที่มีความนิยมนะครับ ราคาประเมินตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 220 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ก็ไม่ต่ำกว่า 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ สาเหตุที่เหรียญนี้มีราคาแพงก็เนื่องจากหลายๆคนศรัทธาในครุฑเพราะเชื่อว่าครุฑนั้นนะครับ พกพาแล้วป้องกันสิ่งอัปมงคล ป้องกันคุณไสยได้นะครับ และทำให้เหรียญนี้มีกระแสที่ดีตลอดมานะครับ มาถึงอันดับที่ 3 นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกวาระที่ 25 นะครับ การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก ครั้งที่ 11 นะครับ ปีพ.ศ. 2546 เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทย ซึ่งประเทศไทยได้เป็นหนึ่งในผู้นำเศรษฐกิจเอเปก และเป็นตัวแทนจัดการประชุมในครั้งนั้นนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2546 เป็นการประชุมครั้งที่ 11 สำหรับด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญมีลักษณะของรูปโลกทับด้วยหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ และมีข้อความภายในขอบเหรียญว่า เอเปกไทยแลนด์ 2003 นะครับ สำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียง 1 ล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยที่สุดของเหรียญ10 บาทที่ระลึก2สี ราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 250 บาทเลยนะครับ และเหรียญที่ผ่านการใช้ก็ไม่ต่ำกว่า 120 บาทนะครับ มาถึงอันดับที่ 2 ของเหรียญ10 บาทที่ระลึก วาระที่ 21 นะครับ ฉลองพระชนมายุครบ 80 พรรษา สมเด็จเจ้าพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ปีพ.ศ. 2546 ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของสมเด็จเจ้าพระพี่นางเธอ ส่วนด้านหลังของเหรียญจะมีสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าพระพี่นางเธอกว.
สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญถือว่าสูงอยู่นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 2 ล้านเหรียญมีจำนวนการผลิตมากกว่าอันดับที่3ถึง1ล้านเหรียญนะครับ ถึงแม้จะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูงแต่เป็นเหรียญที่หลายๆคนตามหา ก็เนื่องจาก พบเจอได้น้อยนะครับสันนิษฐานว่านำออกมาแลก ให้ใช้กันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมีราคาประเมินตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่250 บาทเท่ากับเหรียญเอเปกอันดับที่3เลยนะครับแต่จำนวนการผลิตสูงกว่าเลยถูกให้จัดเป็นอันดับที่2นะครับ แล้วมาถึงอันดับที่1กันเลยนะครับ อันดับที่1เป็นเหรียญไหนไม่ได้นอกจากเหรียญนี้เลยนะครับครบ90ปีธนาคารออมสินเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับและมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง2ล้านเหรียญนะครับแต่ไม่รู้ทำไมนะครับถึงเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่มีราคาประเมินตามคู่มือที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่1นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่6ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้าย ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับมีความน่าสนใจมากนะครับ ด้านหลังของเหรียญจะเป็นเครื่องหมายของธนาคารออมสิน ซึ่งด้านบนซ้ายจะมีรูปวชิระ ซึ่งเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์ของรัชกาลที่6ด้านขวาบนมีรูปฉัตรหมายถึงเครื่องหมายประจำพระองค์ พระบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ส่วนช่องล่างกลาง มีรูปต้นไทรหมายถึงความร่มเย็นความมั่นคงและความเจริญงอกงามเหรียญ10 บาท2สีครบ90ปีธนาคารออมสินครบ90ปีเมื่อวันที่1เมษายนปีพ.ศ. 2546 ปัจจุบันมีราคาประเมินตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้สูงถึง300 บาทนะครับ ส่วนสาเหตุที่หลายๆคนสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรเหรียญนี้ถึงมีราคาแพงนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับขนาดเหรียญครุฑ100 ปีของธนาคารไทยพาณิชย์จำนวนการผลิตสูงถึง5ล้านเหรียญ แต่ทำไมถึงมีราคาประเมิน สูงกว่า เหรียญที่ระลึกวาระอื่นที่มีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่า เยอะนะครับก็เนื่องจากความสวยงามความนิยมของเหรียญและความศรัทธาของเหรียญด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากลวดลายและความสวยงามของเหรียญด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ